เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ดูเกม Call of Duty Mobile ก็เปลี่ยนเกมเล่นกันมั่งเนาะ เบื่อแล้วเกมเอาชีวิตรอด เกมยิงปืนมั่ง แล้วก็มาอยู่ในกับแมปซอมบี้เนาะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย
มาแล้วทุกคน มาแล้วทุกคน เดี๋ยว ทำไมมันเริ่มแล้ววะ ยังไม่มีปืนเลย เฮ้ย เกินไป เกินไป ใครเปิดไมค์วะ เข้าปิดกันแล้วกัน มันรบกวน ยังไม่มีปืนทุกคน เหี้ยมากเลย มา อันนี้ก็ได้อะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ใช่ โอ้โห สู้ไงอะเนี่ย ปืนก็ไม่มี โอ้ยจะตาย โคตรเชี่ยเลยปืนไม่มี มันจะไปไหนน่ะ เพื่อ <laughs> โอ้ตาย ผิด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  โอ้ เกือบตาย โอเค ฟาร์มแป๊บ พี่ก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอกแล้ว Call of Duty อะ พี่ปรับภาพให้มันแบบ ไม่ ไม่ค่อย พี่ปรับภาพมันแบบกากไปเลย มันจะได้เลื่อนๆ ก็อาจจะไม่ชัดหน่อยเนาะ ขออภัยด้วยละกัน เอ เค ไม่เอา เปลืองกระสุนไม่ยิงดีกว่า มันตีแรงมากเลยแต่ละตัว อาจจะไม่ค่อยพูดหน่อยเนาะเพราะ อืมเพิ่งตื่นนั่นแหละ เบอร์เบอร์ มาแล้วทุกคน พร้อมกระทืบซอมบี้ มันมาตรงไหนก็ไม่รู้ ด้านข้างหรือเปล่า ยิง ยิงเข้าไป ตัวระเบิดนี่ว่า ซอมบี้ระเบิด ซอมบี้ไฟ ข้างหลังไม่มี โห โคตรรัว เพื่อนยิง ไม่เต็มเต็ม มีเยอะ มีเยอะ มีเยอะครับ มีเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาตอนไหนนะ อืม ไอตัวเนี้ยต้องตี เพราะมันจะแรงกว่าถ้าตีอ่ะ โอ้โห มาโคตรเยอะ ไม่ตีก็ต้องระเบิดแล้วแหละ โอ้โห โคตรดัง โอ้โห ตายหมดแล้ว สุดยอด มันมีสามเวฟใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด โอเคทุกคนมาแล้ว มาแล้ว เพื่อนขี่ฮอมาเลย โคตรโหด มันก็แลกนิดหนึ่งเนาะ มันก็ไม่ได้ลื่นเสมอไป เฮ้ยหมา หมานี่คือแบบโอ้โหโคตรโคตรโคตรตีแรง นี่มันบอสนี่นาโคตรเยอะเลย เอาแพ้ โอ้โห จบแล้ว โอ้โห ไม่เป็นไรเนาะ แพ้ทุกคน ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรเนาะ แพ้ชนะพี่ก็ไม่ได้สีอยู่แล้ว ได้สกินล็อกกี้เลนเชอร์มา มีคนกดไลค์ด้วย แต่งก็เอาคลิปผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกัน สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ชอบก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ